สบายดีด้ยนะดีเจบุญไซโดเดยนนะมื่อนี้บุญใช่ไหแนะนําสําหรับคนที่ว่าอยากเป็นดีเจเลยว่าอยากเห็นดีเจว่าต้องมีอย่างก้อนนะหรือว่าต้องได้กระเขียมอย่างที่จะก้อนเป็นดีเจรือว่าอยากเป็นดีเจนะ้หนึ่งลักๆเลยที่ต้องมีคือคาดบ่ดด้เลยอันนี้คาดบ่ดด้เลยหนึ่งคือต้องมีคอมเป็นของตัวเองนะหนึ่งคือมีคอมนี่นะว่าบ่ว่าจะเป็นวินโดว์หรือว่าแมคบุ๊กก็ได้นะแต่ต้องเป็นคอมที่ว่าสเปคอ่า คอยไอ 3, ้สามแลมซี่หรือว่าคอยไอ้ห้าหรือว่าไอ้เจ็ดขึ้นไปนะมันจึงสมารถลีนได้มันจึงบกกระตุกนะแล้วถ้าอยากเฮียนยุ่งเฮือนนะเขาต้องมีหนึ่งคือเครื่องดีเจนะแต่ถ้าเขาไปเฮียนยุ่งเฮียนปกติเขากกระจาก็จะมีเครื่องดีเจให้อยู่แล้วนะบุถ้ามีก็ได้อันนี้นะ,ะแล้วสองมานะคือต้องมีเงินจํานวนหนึ่งที่ว่าเอาไปใส่ใจค่าเฮียนแล้วก็คาซีนเปลืองที่ว่าเวลาเขาเฮียนหรือว่าเวลาเขาอย่างสีนาะแบบอ่า จำนวนหนึ่งจำนวนหนึ่งอันนี้นะแล้วก็แล้วให้หลกัลกๆคือต้องเลือกนะเพราะว่าดีเจนี่มันจะมีหลายสายคือกันจะมีหนึ่งคือดีเจคาราโอเกะบอลแล้วจะเป็นดีเจสายฮิมฮอบสาย EDM หรือว่าจะเป็นรวมๆกันได้แต่ว่าเวลาเขาไปจะมีสายดีเจแบบว่าตามพับตามบาร์บอลหรือว่าดีเจแบบ uh, งานเฟสติวัลแบบพับงานอย่างเดียวสินะงานดอกงานอีเวนต์สิเขาต้องเลือกนะว่าเขาจะเป็นแบบใดเขาสะดวกเป็นแบบใดนะอันนี้มันเพราะว่าดีเจมันมีหลายประเภทเพราะว่าบางคนอาจจะไม่หัว่า เอออันนี้ดีเจแล้วมันเป็นดีเจคือกันเบิดแบบเพียงแต่เปิดเพลงแล้วว่าคำคมแล้วก็เป็นดีเจอันนั้นบบแมนนะเพราะว่าลึกๆแท้ๆนี่ดีเจมันจะมีแบบหลายแบบนะจะมีแบบดีเจคลาสกแบบเปิดเพลงตามคำขอบมบดีเจตามพับตามบาร์แล้วก็ดีเจตามอีเวนต์ดีเจแบบเปิดเพลงให้ฮิปฮอปแบบเพลงพวกฮิปฮอปพวกแรปเปอร์นะแบบจะมีดีเจหลายประเภทสามเลยนะคือปจัจจัยหลักนะอันนี้คือแบบ ปจัจจัยลักๆเลยอันนี้นะคือต้องใจมักแล้วมักในด้านการฟังเพลงบอหรือว่ามักในเสียงดนตรีตมกักฟังเพลงมักอย่างนี้แหละต้องมกักใจมกักเลยก็ต้องอดทนต้องศึกษานะเพราะว่าเล็กๆนี่มันจะแบบเบิ้งคือว่ายากแบบเพราะว่าเาบื้องหน้าโปรแกรมที่ว่ามันจะมีแบบเป็นภาษาอังคิดมีอย่างไรละอย่างนะที่จริงมันบได้ยากเลยนะเพราะว่าถ้าเราได้ไปศึกษาไปหูเทมันจะง่ายๆน้อยเดียวนะแต่เราต้องตั้งใจแล้วแบบเบิ้งยูทูบบอแบบไปเฮียนไปอย่างสินะมันจะสามารถเข้าใจได้นะอันนี้คือปจัจจัยลักๆเราต้องใจมักก่อนนะ พิ่เศษนนะ่าลืมนะแล้วถ้าผูใ้ใดยักหัวปุ่มใดสําคัญและปุ่มใดที่ว่าเฮาควันหูในเครื่องดีเจนะเดี๋ยวอีพีหน้าเดี๋ยวบุญจะสอนนะว่าปุ่มใดสําคัญหรือว่าอันใดที่สําคัญในเครื่องดีเจที่เขาต้องหวหน,นะเดี๋ยวอีพีหน้าบุญจะสอนนะฝากติดตามมาเด้ด้วยนะฝากติดตามยูทูบมาเด้นะ